รู้ก่อนรู้เรื่อง football
บอลมีกบาล
บอลมีกบาล ก็กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ ดรวรัตน์อินทสละนะครับโครงสร้างนันพฤกษ์ครับบอลมีกบาล
ครับ
Live on Mango ที วี นะครับ เจอกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์หลังเคารพธงชาตินะครับ ก็เต็มไปด้วยประเด็นน่าสนใจ แล้วก็สัมภาษณ์กันแบบตรงไปตรงมานะครับ ไม่ต้องกักนะครับ ในประเด็นที่เป็นที่น่าสนใจที่เกี่ยวเนื่องกับ football นะครับเมื่อกี้ก็เพิ่ง
ครับ
จบไปกับ สมชายช่วยบุญชุม
และวรวรรณชิตวนิชครับ
นะฮะ แล้วก็ตามตำนาน ใน <coughs> ไม่รู้เป็นตอนที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ
โอ้โหไม่ต้องนับกันแล้วล่ะพี่ผมเกือบจะได้ไปเป็นตำนานกับเขาอยู่แล้วเนี่ย
นะฮะก็ เดอะปั้มนะฮะวรวรรณชิตาวนิชไปสัมภาษณ์โดยเดอะปล้ำนะ <laughs> เดอะปั้มไปสัมภาษณ์เดอะปั้มนะฮะ
ครับ
ก็คุณวรวรรณนี่ออกได้กี่ตอนเนี่ย
คุณวรวรรณได้สี่ตอนฮะ
สี่ตอนนะก็เท่ากับว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะฮะแล้วก็ไปอีกสองสัปดาห์
ครับ
พูดง่ายว่าก็จนเกือบจะถึงปีใหม่เนี่ยวันอาจจะเป็นตามตำนานคนสุดท้ายของปีนี้
ครับ ถูกต้อง
นะครับเพราะว่าถึงช่วง ห่วงเวลาจะเข้าปีใหม่แล้วก็คงเป็นธรรมเนียมนะครับบอลมีกระบาลก็คงจะมี รวมฮิตโน่นนี่นั่นมาให้ดู
ทำธรรมเนียมคือเราขี้เกียจ
นะฮะก็ปีใหม่ก็คงไม่มีใครอยากมานะฮะน้องๆเองก็คงที่สตูคงอาจจะอยากหยุดอะไรกันบ้างนะฮะก็แค่เสียบเทปเปิดแล้วก็ดูเดี๋ยวจะทำมาให้ดู
<laughs> ครับ ครับ ก็จะทำเป็นสกู๊ปสนุกสนุกมาให้ดูกัน
นะสกู๊ปสนุกๆให้ดูก็เหมือนกับที่เมื่อต้นปีใหม่นี้เราก็ได้ทำอันนี้มาให้ดูกัน
ครับ
นะครับก็คงเป็นตาตำนานคนสุดท้าย
ครับ
ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับแล้วเดี๋ยวขึ้นปีใหม่ปีหน้าสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็เดี๋ยวก็อาจจะเริ่มต้นด้วย
อยู่ในแผนกันหมดแล้วอยู่ในแผนหมดแล้ว
นะช่วยสมชายช่วยบุญชุมกันอะไรก็ว่าไป
มีวิทูลสิงโตเผือกปากน้ำโพนะฮะวิทูลกิจมงคลศักดิ์
อ่าวิทูลกิจมงคลศักดิ์ ฮะ
สมชายช่วยบุญชุมอยู่ใน list แล้วแล้วก็
ครับ
มาดาร์ทองท้วมยังจำกันได้ไหม
โอ้มาดาดทองท่วมจำได้จำได้ครับ
ฮะ จำได้ไหมแต่เด็กรุ่นใหม่ๆนี่คง
จำได้จำได้ ท่าเรือใช่ไหม
คงจะงงแล้วนะฮะ
ฮะฮะ
ราชประชาครับ
อ๋อราชประชามาดาดทองท่วมในสมัยก่อนที่ผมเคยไปเชียร์ราชประชาที่สนามศุภนะ
ล่ะฮะ
ตอนที่แข่งควีนส์คัพอะไรเงี้ยผมว่าสนุกดีก็ดูดูนับปั้มเนี่ยนะเดอะปั้มเนี่ยนะฮะปั้มปั้ม
อืม ครับ จริงๆผมอยากทำสกู๊ปบอลสักทัวร์นาเมนต์หนึ่งนะพี่
วรวรรณที่ตามมานิด ทัวร์นาเมนต์อะไรฮะ
พวก Queen's Cup พวก เอ่อโตโยต้าครับพวก
ฮะ
ไทยแลนด์คัพที่เคยโด่งดังในอดีตเนี่ย
ฮะ
ไปรื้ออดีตกันมาดูซิว่าบอลสโมสรในอดีตของไทยเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ
อ๋อ ก็ทำทำเอาตามตำนานให้รอดก่อน
นะฮะ
<laughs> ใจเย็นนะความ
ก็ก็ก็แทนตามตำนานนี่ไง
ความความรู้ความคิดดีความคิดดีความคิดดี
แทนไงแทนแทนแทน
ทำไมจะเลิกเลยจะเลิกตามตำนานแล้ว
ไม่เลิกแต่ว่า
เหรอ
สลับอารมณ์บ้างเออทำทัวร์นาเมนต์มาฟังมาดูกันบ้างว่ามันมี
อ๋ออ่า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  แหมรู้สึกพอแซวแรงๆสีหน้ามีชักสีหน้านิดหน่อย
ไม่มี
นะขอบพระคุณเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับศูนย์
ครับ
ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์นะฮะถ้าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่ดีอากาศเย็นนะครับถ้าอยากจะไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็เชิญนะแล้วก็กรุณาแวะไปเยี่ยมเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีด้วยตอนนี้ก็มีรู้สึกจะมีเรื่องของเทศกาล
ครับ
พืชสวนครัวโลกอะไรทักอย่างนะฮะก็คงอยู่ใกล้ๆกันแถวนั้นนะนะคือ
อืม ราชพฤกษ์ไงราชพฤกษ์
แวะราชพฤกษ์ใช่ไหมแวะเข้าไปแล้วเลยเข้าไปนี่ก็ไปที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี
ฮะ ราชพฤกษ์เชียงใหม่นะฮะไม่ใช่ราชพฤกษ์สามสี่ห้าที่กำลังกู้กันอยู่นะฮะคนละคนละราชพฤกษ์นะฮะ
คนละที่ พี่โก้เป็นไงน้ำท่วมบ้านลดแล้วเรียบร้อย
ก็ ลดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็อยู่ในช่วง
ฮะ
เยียวยาฟื้นฟู
ครับ
เยียวยานี้น้ำตาไหลเลยครับพี่
ทำไมอ่ะ
รัฐบาลให้มา ห้าพัน
แล้วแล้วได้ยัง
จนป่านนี้ยังไม่ได้เลยครับ
ผมก็งงง
ไป ไปยื่นเรื่องมาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วฮะ เงียบเชียบ
งงง งงงงยุทธศาสตร์ของท่านเหลือเกินนะคือคนน้ำแช่น้ำอยู่ต้องให้ไปยื่นเรื่องอีกก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
นะครับทำไมทำไมถึงไม่ออกทำไมถึงไม่ออกมาหาเขา
ไม่พูดต่อเหรอพี่เอาสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง ฮะ
นะจะได้รู้ว่าเออจะถ่ายรูปมุมไหนจะเอาน้ำสูงกี่เซน
อ่า ครับ อืม
เอ่อต้องเป็นภาพ portrait เนี่ยต้องเสียแล้วต้องพิมพ์แปะนิ้วโป้งแล้วก็ว่าทำไมไม่ออกมาหา
ครับ ต้องเป็นภาพมุมกว้างให้เห็นนู่นนี่นั่นนะฮะ
เออ ใช่ไหมทำไมต้องให้ประชาชนซึ่งเขาเปียกน้ำเน่าแล้วเน่าอีกไปหาท่านที่เขตไม่เข้าใจ
ครับ อืม
อ้าวไปเรื่อง football ดีกว่า
ครับ วันนี้มีพรีเมียร์ลีกทั้งหมด
ฮะ
แปด คู่
ครับผม
นะครับ ขอดูโปรแกรมอีกสักทีได้ไหมฮะว่า ใครเตะกับใครบ้างครับ เริ่มกันตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ครับ
นะครับ สโต๊กซิตี้กับแบล็กเบิร์น
ก็ คู่แรกนะฮะช่างปั้นหม้อนะฮะก็จะเจอกับกุหลาบไฟ
ครับ ครับ
นะฮะ
คู่ต่อไป
ซึ่งคู่ต่อไปก็จะเป็นโบตันเจอเอเวอร์ตัน
ครับ
นะฮะใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นเชลซีเจอวูฟนะฮะแมนยูเจอนิวคาสเซิล
ครับ
แล้วก็นอริชซิตี้เจอควีนส์ปาร์คนะฮะซันเดอร์แลนด์เจอวีแกนนะฮะเวสต์บรอมเจอท็อตแนมแล้วก็คู่ดึกนะฮะก็เป็นอาร์เซนอลเจอฟูแล่ม
ครับ
พรุ่งนี้ก็สองคู่สวอนซีกับใครนะ
แอสตันวิลล่าครับแล้วก็ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
อ่าแล้วก็ลิเวอร์พูลกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้
ไปคู่แรกเลย
สัปดาห์ที่จะถึงนี้ไม่มีแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทีมใหญ่ก็คงใส่กันได้เต็มที่นะครับจะสังเกตวันนี้ราคาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทางด้านที่เป็นทีมใหญ่และเป็นเจ้าบ้านทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ
ไม่มีทีมไหนถูกเลยนะครับแพงทุกทีมนะ
อืม ดูกันดีๆแล้วกันนะฮะ
สโต๊กซิตี้นะครับ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับสโต๊กเองก็ที่ผ่านมาฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เพิ่งโดนยำใหญ่ใส่ทุกเม็ดมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะ
ครับ อืม
แต่ว่าสโต๊กยังไงก็ตามวันนี้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็ตามสถิติที่ผ่านมาปีกว่าๆเนี่ยที่เราวิเคราะห์วิจารณ์ football มาเนี่ย
ครับ สถิสถิติของใครพี่
นะสถิติของผมเองเนี่ยนะสโต๊กค่อนข้างจะเล่นได้ดีในยามที่อยู่ในบ้านนะครับแล้วก็เจอกับทีมที่ถือว่าดีกรีไม่ได้แตกต่างกันมากนัก
ครับ ครับ
นะครับแล้ววันนี้สโต๊กก็คงต้องเอาคืนจากการที่ออกไปพ่ายแพ้มาเมื่อคราวที่แล้วนะฮะและที่สำคัญก็คือแบล็กเบิร์นโรเวอร์กองหลังแทบจะไม่เหลือตัวจริงแล้ว
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มองที่สโต๊กน่าจะสู้แบบเพิ่งตื่นนะฮะเพราะว่า
อืมงวงเงียงวงเงียขึ้นมาเตะ
สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้า
ฮะ
ที่บ้านเขาก็เป็นเวลาเพิ่ง
เที่ยงสี่สิบห้า
สิบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งยังนัวเนียนัวเนียอยู่เลยนะฮะก็เป็นเวลาที่เช้ามากนะครับของถือว่าเป็นบอลที่เตะเร็วนะครับก็อาจจะหนืดๆฝืดๆหน่อยแต่สุดท้ายสโต๊กน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้
ฮะ ครับ อืม อืม นิดหน่อย
ครับ
นะครับ คู่ที่สองครับโบตันกับเอเวอร์ตัน
ครับโบตันนะฮะเจอกับเอเวอร์ตัน ก็ผีเน่ากับโลงผุนะฮะโบตันจริงๆก็ไม่ใช่ว่าจะดีเท่าไหร่ถึงว่าถึงแม้ว่าจะชนะสโต๊กมาได้
ครับ
นะฮะมาตั้ง ห้าศูนย์ นู่นมาสองสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ก็ยังคิดว่ากลับมาแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่กลับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ไปแพ้เวสต์บอมแบบสู้ไม่ได้
อืม ครับ
นะก็เท่ากับว่า ยังขาดเรื่องความแน่นอนนะครับลำบากก็ลำบากทีเดียว
ครับ
ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยเอาชนะวูฟไปได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะแต่ว่าสองทีมเนี่ยเจอกันนะฮะแล้วก็มาแปลกเพราะว่าในตลาดหลักทรัพย์ก็ให้ทางฝั่งทีมเยือนเป็นต่อนะครับซึ่ง
ครับ
ปอปลานั้นหายากนะครับผมก็มองว่าเอเวอร์ตันก็อย่างมากก็โดนหูเดียวนะครับก็น่าจะบุกไปเอาชนะโบลตันทีม
อืม
ที่เล่นไม่ค่อยได้เรื่องในฤดูกาลนี้ได้
ขนาดนั้นเลยนะฮะอืมผมเห็นว่าน่าจะเสมอครับ
นะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ อ้าวโอเคคู่ต่อไปนะฮะ
ไปที่เชลซีกับวูฟ
เชลซีกับวูฟแฮมตันนะครับอันนี้โอ้
แหมเราเกริ่นกันไปตอนต้นรายการละ
ราคามโหฬาร
ครับ
สูงส่งมากมายเหลือเกินนะครับ
ครับ
คู่ต่อสู้ของเชลซีวันนี้เป็นวูฟแฮมตันซึ่งก็ฟอร์มห่วยแตกมากในเวลาที่เล่นเยือน
อืม ครับ
อย่างมากด้วยนะครับแล้วก็เจอทีมใหญ่ก็ที่ผ่านมาก็ไม่เคยรอดเลยนะครับเชลซีวันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าความกดดันเนี่ยอยู่ที่อันเดบิลาสโบอาสอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
แต่ ยังค่อยยังชั่วไปเปราะหนึ่งใส่ได้เต็มที่เพราะว่าสัปดาห์หน้าไม่มีแชมเปี้ยนส์ลีก
อืมตรงไหนฮะ อ๋อก็คือจะเอานัดนี้แหละฮะที่จะฟื้น
นะ อ่า แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยพักสองสัปดาห์นะครับก็นัดวัดดวงกับบาเลนเซียก็นู่นเป็นสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม
ครับ อืม
นะฮะซึ่งก็ทำให้วันนี้เชลซีคงจะบู๊ได้ลงบู๊ได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็คิดว่าด้วยเสียงเชียร์ของแฟนๆในสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยนะฮะแล้วก็ความเปื่อยยุ่ยของวูฟแฮมตันเนี่ย
ครับผม ครับ
ผมคิดว่าต้านไม่อยู่อะแต่อยู่ว่าจะยิงขาดเกินสองเม็ดไหม
อืม ก็ผลงานของวูฟเนี่ยก็การันตีความห่วยได้เป็นอย่างดีครับพี่หนึ่งครับคือแพ้รวดมาสี่นัดนะฮะ
ฮะ ครับ ครับ นั่นน่ะสิ
ก็ยกพลมาเยือนลอนดอนก็เละทุกปีนะครับ
ครับ
พี่มองว่าสองลูกขึ้นใช่ไหม
ก็ผมว่าถ้ามาเร็วประตูมาได้เร็วนะฮะก็อาจจะมีการยำใหญ่ขาดเกินสองลูกได้นะครับเชลซี
ครับ อืม ประตูผมคิดว่าคงมาเร็วแหละฮะเพราะว่าปีเตอร์เช็คจะลงสนามก่อน
ครับ เหรอ เดี๋ยว
คงมาเร็วแน่นอน
เหรอ
ฮะ
แล้วประตูวุบอยู่ไหนล่ะ
ประตูวูฟจะตามมาทีหลัง
เข้าเข้าห้องน้ำอยู่
เออ
ออกมาไม่ทัน
ครับ
คู่ต่อไปนะฮะแมนยูเจอนิวคาสเซิลนะครับก็เป็นทีมยูไนเต็ดทั้งคู่นะฮะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ
อ่าคู่นี้ ครับ
ปกติเนี่ยก็งูเหลือมเชือกกล้วยนะครับก็แต่ว่านิวคาสเซิลก็ยังมีสภาพดีกว่าสเปอร์นิดนึง
ครับ อืม
สเปอร์นี่เวลาเก่งๆมาเจอแมนยูสะดุดทุกที
ครับ
นิวคาสเซิลเขาเรียกว่ามีเถียงบ้าง
อืมมีหือมีอือประมาณสักเจ็ดสิบนาที
นะครับ มีหือมีอือบ้างนะครับแมนยูเองค่อนข้างแกว่งนะครับเพราะว่า
ครับ
กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาการเสมอกับเบนฟิก้าเนี่ย
นี่มันทำให้สภาพจิตใจแย่นะ
สภาพจิตใจค่อนข้างจะไม่ค่อยดีแล้ว
ครับ
นะแล้วก็ถึงแม้ว่า ฟิลโจนส์ใครต่อใครจะออกมาแบบค่อนข้างจะพูดไปในเชิงบิวอัพพอสมควรนะว่าเรายังมีโอกาสอยู่เรายังจะได้ลุ้นแชมป์อยู่
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกที่มีเรามีโอกาสเข้ารอบหรือว่าในในพรีเมียร์ลีกที่เรายังมีโอกาสเป็นแชมป์อยู่ก็ตามเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
นิวคาสเซิลเที่ยวนี้ผมว่าอารันพาดิวทำทีมได้ดีนะ
ครับ
แล้วก็น่าจะลุ้นสนุกแต่นิวคาสเซิลก็คงมีจังหวะเฮือกนี้แหละครับที่จะได้ลุ้นในช่วงพฤศจิกายนธันวาคม
อืม
และเดี๋ยวพอผ่านขึ้นปีใหม่ก็เหี่ยวปลายเฉาไป
ก็เป็นไปตามปกติของทีมนี้
นะเป็นไปตามปกติของทีมกำลังนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้านิวคาสเซิลสามารถยกระดับตัวเองได้เนี่ยนิวคาสเซิลในอีกสองปีจะเป็นเหมือนสเปอร์เวลานี้
อืมอืมอืม
นะซึ่งแข็งแกร่งเริ่มจะเป็นของจริงแล้ว
ครับ
นะฮะซึ่งผมมองว่านิวคาสเซิลกำลังเดินทางไปสู่เส้นทางตรงนั้นแต่ยังไม่ใช่
ครับ
นะแต่ว่าเวลานี้เขาพวกเขากำลังฮอตอยู่นะครับถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่งพ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มานะแต่วันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าแมนยูสุดท้ายอาจจะเอาชนะได้ด้วยความเก๋าหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเล่นในบ้านแต่ไม่คิดว่าเกมจะขาด
อืม ครับ อืม ครับ แมนยูนี่เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะในฤดูกาลนี้ก็คือเกมรุกที่เคยดุดันนี่มันหายไปหมด
ครับ คือต้องต้องเรียนพี่โก้อย่างนี้ครับคือจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอกครับคือแมนยูก็อยู่ในขาลงมาหลายปีแล้ว
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าความจริงที่ต้องยอมรับกันก็คือเซอร์อเล็กซ์นั่นแหละเป็นคนตัดสินทุกอย่าง
ครับ
นะครับเป็นคนที่วางแผนแยบยลเพราะเขาเป็นคนที่รู้จักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีที่สุด
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้น การที่แมนยูยังยังไม่ลงสักทีเนี่ย
อืม
นะยังยังประคับประคองมาแล้วได้แชมป์มาได้เรื่อยๆเนี่ยก็เป็นเพราะความสามารถของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่เข้าใจในวิธีการ
ครับ ที่จะเล่น
จิตวิทยาในสนาม
นะฮะ
จิตวิทยากดดันกรรมการนอกสนามกดดันใครต่อใครนอกสนามเนี่ยก็ยังเก่งอยู่
ครับ อืมแล้วก็มองข้ามช็อตในทุกๆเกม
นะครับแต่ว่า ตอนนี้เริ่มเปิดเผยธาตุแท้ให้เห็นแล้วนี่ไม่ได้พูดด้วยความสะใจนะแต่แมนยูไนเต็ด
ครับ ครับ
กำลังอยู่ในขาลงแล้วครับ
อืม
อย่างอย่างจริงๆอย่างจังแล้ว
ก็ขนาดแฟนแมนยูต้องมาฝากเราอะฮะ
นะครับ นั่นน่ะสิไม่เคยเกิดขึ้นนะเออไม่เคยเกิดขึ้นเอาละครับใกล้ใกล้หมดเวลาแล้วใช่ไหมไปที่
ไม่เคยเกิดขึ้นนะฮะ อ้าว อีกสี่นาทีไวๆครับนอริชกับควีนสปาร์ค
นอริชกับควีนส์ปาร์คนะครับก็สองทีมนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างดีนะครับพอสมควรทีเดียวละนะครับก็มีโอกาสที่จะอยู่รอดทั้งคู่นะครับก็เรียกง่ายๆว่าเชงค่อนข้างมาดี
ครับ อืม
วันนี้ก็ไม่คิดอะไรมากครับอยู่ในบ้านก็ดูว่า
นกขมิ้นไว้แล้วกัน
เอาถือเจ้าบ้านเป็นต่อไว้ก่อน
โอเค
นะครับก็คิดว่าเจ้าบ้านมีสิทธิ์จะเฉือนชนะได้
คู่ต่อไปครับ
ซันเดอร์แลนด์กับวีแกนนะครับก็ฟอร์มแย่ทั้งคู่นะครับวีแกนคงเป็นทีมที่น่าจะตกชั้นอย่างแน่นอนในฤดูกาลนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็ลองดูนะครับซันเดอร์แลนด์ก็คงจะไม่มีอะไรที่ง่ายไปกว่านี้ในซีซั่นนี้แล้วล่ะคือ
ครับ
เจอกับวีแกนในบ้านเนี่ยนะ
ก็ต้องทุบให้ได้แหละวันนี้
ก็คิดว่าซันเดอร์แลนด์น่าจะทุบเอาชนะไปได้นะครับอาจจะหนืดขึ้นคอนิดหน่อยแต่ว่าก็น่าจะไปได้นะครับ
ครับ แหมคู่ต่อไปครับเวสต์บรอมวิชกับท็อตแนมนี่พี่ต้องพูดถึงกุ๊กไก่ซะหน่อยล่ะ
คู่ กุ๊กไก่สเปอร์นะฮะคือสเปอร์เนี่ยปีนี้นะฮะสเปอร์เนี่ยมาได้ได้ดี
ฮะ มาเนียนอ่ะมาเนียนอ่ะ
ได้ดีมากแล้วก็
ฮะ
ค่อนข้างชัดเจนแล้วเห็นเลยครับว่าตอนนี้ บนหัวตารางเนี่ยคือแมนซีแมนยูนะครับ
สเปอร์
ที่ที่ที่ว่าพูดง่ายๆว่าแมนซีแมนยูเนี่ยเขาเบียดกันแน่นอนสองทีมนี้
ครับ
นะครับแต่ไอทีมที่ตามมาที่สามจริงๆห่างๆเนี่ยคือท็อตแนมฮอสเปอร์นะ
พอเขาแข่งน้อยกว่าสองนัดเนี่ย
แล้วสเปอร์เนี่ยยังอยู่เหนือกว่าเชลซี
ครับ
ในเวลานี้ที่กำลังเมาหมัด
อืม
และยังถือว่าอยู่เหนือกว่าอาร์เซนอลที่กำลังพุ่งขึ้นมา
เหนือกว่าลิเวอร์พูล
แล้วก็เหนือกว่าลิเวอร์พูลด้วย
มีเกมอยู่ในมืออีกสองเกมนะฮะ
ขณะนี้ อ่าผมว่าท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นตัวที่จะสอดแทรกไล่บี้ถึงอันดับสามนะฤดูกาลนี้
ครับผม
สองหรือสามทีเดียวนะครับถ้า
เลดแนปเขาบอกว่าเขาจะคว้าแชมป์แล้วนี่
ถ้า ถ้าผ่าน เดือนฮาลือโหดนี้ไปได้นะครับแล้วสเปอร์มีผลงานที่ดีผมว่าสเปอร์
อืม ครับ
มีโอกาสสูงแต่ถามว่าจะไปถึงถึงแชมป์ไหมเนี่ยก็ยังตอบไม่ได้
ก็คงยาก โอเคให้สเปอร์แล้วกันนะฮะ
นะครับ ผมมองไปว่าสเปอร์อาจจะ
เฉือนน่ะ
เฉือน
ฮะ
อาจจะออกไปเฉือนเวสต์บรอม
คู่ต่อไปครับคู่สุดท้าย
อาร์เซนอลฟูแล่มชั่วโมงนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเชื่อใจโรบินฟานเพอร์ซี่ครับ
ครับ ไปที่อาร์เซนอลเลย
ยิงวันนี้นะเพอร์ซี่น่าจะยิงอีกสองเม็ด
เหรออย่างนี้เลยฮะอืม
ครับ ครับวันวันพรุ่งนี้เรามีสวอนซีกับใครนะ
พรุ่งนี้สวอนซีกับแอสตันวิลล่าครับแล้วก็ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ก็ อยู่เชียร์หงขาวไปครับวิลล่าตอนนี้เล่นบอลไร้จินตนาการมากนะครับอเล็กแม็กลิสผมว่าคงจะต้องโดนไล่ออกเร็วๆนี้แหละครับ
ครับ ครับ
คือเล่นบอลแบบเมื่อวันก่อนนี้ที่เจอกับสเปอร์ก็คือเล่นแบบสู้สเปอร์ไม่ได้จริงๆ
อืม
แล้วถ้าสเปอร์คมเนี่ยนะกว่านั้นเนี่ยเมื่อ
ครับ
Monday Night ที่ผ่านมาสเปอร์ต้องยิง ห้าหก ลูกนะครับ
อืม
คือวิลล่าสู้ไม่ได้จริงๆสู้ไม่ได้แย่มากนะครับ
ครับผมอ้าว
ทรงบอลไม่ดีเลย
ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้
ลิเวอร์พูลแมนซิตี้นะครับลิเวอร์พูลจะเจอกับจ่าฝูงในวันพรุ่งนี้นะครับก็เคนนี่ดาวเกตก็คงไม่ต้องพิสูจน์อะไร
ครับ อืม
นะครับเป็นบอลที่เล่นในบ้านแมนซิตี้เขาคงจะมาอย่างรัดกุม
ครับ
นะครับ ผมพูดตรงๆนะลิเวอร์พูลดีสุดพรุ่งนี้คือเสมอ
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับดีสุดดีที่สุดคือเสมอเพราะว่าต้านยากเหลือเกินครับแมนซิตี้ครบเครื่องแล้วก็เป็น
ขนาดเล่นในบ้านเลยนะ อืม
football หมัดหนัก
ยิ่งเจอเด็กเกรียนอย่างบาโตเลลี่เนี่ย
แต่ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่แผนการของสตีฟคลาร์ก ในวันพรุ่งนี้
จะเอาเสมอเลยเหรอฮะ
คือสตีฟคลาร์กเนี่ยจะจัดทัพกองหลังยังไงใช่ไหมที่สามารถที่จะเอาพวกแนวรุกอันจัดจ้านของของซิตี้ให้อยู่
อ๋อถึงจะเอาเด็กเกรียนอยู่ ครับ
และพรุ่งนี้ถ้าลิเวอร์พูลสวนดีๆนะครับ
ฮะ
แล้วได้ประตูนำก่อนพรุ่งนี้ มีเฮ
ก็ต้องถือ
แต่ว่าถ้าเล่นไปตามทรงบอลแล้วโดน
ก็แพ้
แมนซิตี้ทุบไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
นะฮะไปโดนสักประตูหนึ่งครึ่งหลังช่วงท้ายเกมผมว่าอาจอาจจะหลุดแพ้
ก็จะไปละ เดี๋ยวคิดก็ต้องให้นักเตะ
ฮะ
สวมงอบถือจอบลงไปละฮะเป็นเป็นชาวสวนไปนะครับ
เอาเคียวไป อืมจบ
จบ
เหนื่อย
<laughs> ครับ บอลมีกบาลวันนี้จบละอย่าลืมทางวิทยุนะครับ
เอาครับอย่าลืมติดตามรายการวิทยุคืนนี้นะฮะตีหนึ่งทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ก็เจอกันอีกนะครับสบายๆเปิดเพลงบ้างอะไรบ้างนะฮะการเมืองบ้างอะไรบ้าง
ครับ
football น้อยๆ
นิดหน่อย ก็เอาบอลมาบังหน้าไม่เหมือนรายการวันนี้ฮะเต็มเหนียว
เอาครับเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บอลมีกบาลเล่าขานตำนาน football รู้จริง รู้ก่อนรู้เรื่อง football บอลมีกบาล